สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีนะคะ กลับมาพบกับกิฟอีกครั้งนึงแล้วนะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ประจำเดือนเมษายน หกสี่ นี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็พูดคุยอยู่เป็นกำลังใจให้กิฟทุกๆคลิปเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ มีความสุข happy กันดีไหม พูดคุยกันได้เลยนะคะ แบ่งเป็นสอง part เช่นเดิมนะคะ วันนี้มาพยากรณ์นะคะ มังกรเนาะสำหรับคนมีคู่ก่อนเลย เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มังกรขึ้นสามดาบเลยนะคะ วันนี้เป็นยังไงเนี่ย เดือนนี้นะคะสามดาบนะ บ่งบอกหมายถึงพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะ หัวใจแล้วก็แผลนี่เยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ แผลลึกๆในจิตใจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากทางอารมณ์คำพูดความรู้สึกนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวมังกรอ่อนไหวได้ง่ายพอสมควรเหมือนกันเนาะ ไปกระทบความรู้สึกอะไรมาเนี่ยหืม เดี๋ยวเรามาดูอดีตที่ผ่านมานะคะว่าชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเป็นยังไงอีกนะคะ Justice ค่ะ Page of Swords นะคะ The Fool นะ สามเหรียญ หกไม้เท้า และตามมาด้วยแปดถ้วยนะคะ เจ็ด อ่า ไม่ใช่เจ็ดสิเก้า เก้าเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีอีโก้หรือเปล่า ความสัมพันธ์ที่ใช้คำพูดที่แบบ ไม่ค่อยรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรเหมือนไม่ค่อยแคร์กันอะอ่า มันเป็นคำพูดที่เหมือนทิ่มแทงกันนะคะ คือบางทีพูดกันคุยกันผ่านตัวหนังสือหรือผ่านข้อความมันไม่เหมือนคุยกันต่อหน้าเนาะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ คุณอาจจะไปเจอคู่ของคุณก็ได้นะ ชาวมังกรว่ามีสภาวะที่แบบเหมือนเขาเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ในช่วงนี้เนาะ หรือไม่อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่หงุดหงิดนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้สภาวะอารมณ์มันไม่ได้คงที่เลย ทำให้คู่ของคุณเนี่ยเดาคุณไม่ออก แล้วก็เป็นสภาวะที่ ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเหนื่อยหน่าย อยากจะมีอิสระในการใช้ชีวิตอะ ถ้าคู่บางคู่อยู่แบบติดกันมากจนเกินไปเนาะ ก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอย่างเงี้ย เขาอยากจะเรียกร้องอิสระของเขาบ้าง เพราะเหมือนตัวติดกันกันเกินอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวราศีตุลและลัคนาตุลได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของชาวราศีมังกรกันบ้างดีกว่า ในเดือนนี้เขาคิดยังไงกับคู่บ้างนะคะ The Lover นะคะคุณอาจจะดีลกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนี่แหละ ขอโทษอ่า Lover อยู่เมถุนอ่า Lover อยู่เมถุนมังกรจะเป็น Devil ตามมาด้วย King ถือถ้วยนะคะหกดาบนั่นเอง คือเขาจะอาศัยการพูดคุยกันมากกว่านะคะ ยังไงความรักก็ยังคือความรักเนาะ ไม่ค่อยมีเหตุอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยมีเหตุปัจจัยที่จะทำอะไรให้ทะเลาะกันมากนะคะ ส่วนมากมันจะเป็นรอยแผลเก่าๆ เรื่องคำพูดเดิมๆนะคะ กวนประสาทกันมากกว่านะคะ หรือบางคนนะไม่ค่อยง้อกันเหมือนกันแต่ก่อน ไม่ค่อยหวานชื่นกันแต่ก่อน กิ๊บมองแบบนี้มากกว่า มันเหมือนไม่มีความหวานปุ๊บความสัมพันธ์ก็เริ่มแบบเหมือนค่อยๆสู่ลูปเรื่อยๆอะค่ะ สู่ลูปวังวนแบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบหวือหวาอะไรมากมายเนาะ แล้วเขาคิดยังไงกับคู่อีกคะ ชาวราศีมังกร The Tower The Star หนึ่งถ้วยและตามมาด้วย Judgment นะคะ The Tower มันเป็นแผลกันไปแล้วหรือเปล่า ทะเลาะกันไปแล้วหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ความรู้สึกตอนนี้คือมันเหมือนแบบมันเป็นแผลที่ทะเลาะกัน แผลที่เคยถล่มกันนั่นแหละ มันอาจจะมีควันโขมงขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเปราะบางอยู่เหมือนเดิมเนาะ มีใครบางคนในที่นี้ขอโทษนะคะ ไม่อยากที่จะทะเลาะกันแล้ว แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบ มีปัญหาซึ่งกันและกันอีกแล้วเนาะ Judgment นะคะ บ่งบอกหมายถึงนะคะเรื่องราวที่มันจบไปแล้วผ่านไปแล้วก็ได้มันถึงเวลาที่จะต้องหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปสักทีนะคะ ใครบางคนในที่นี้ก็อยากที่จะ รีเฟรชความรู้สึกแล้วก็เริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ใหม่ๆได้แล้วนะคะ อยากจะจบลูปเดิมๆ ไม่อยากทะเลาะกันอีกแล้ว แล้วก็ไม่อยากที่จะ มีปัญหาคาราคาซังแบบนี้ให้ลดอีโก้นะคะสำคัญมากเลยนะชาวมังกร ช่วงนี้ถ้าคุณมั่นใจในตัวเองสูงๆเนี่ยคู่ของคุณก็อาจจะเข้าคุณไม่ถึงก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในฝั่งของคู่ของชาวมังกรบ้างนะคะว่าจะเกิดอะไรกันบ้างนะ ห้าถ้วยเขาเสียใจนะเนี่ยห้าถ้วยมันเป็นพลังงานที่บ่งบอกหมายถึง ความเครียดความเสียใจไม่ต่างจากสามดาบสักเท่าไหร่เลยนะคะโหระวังคู่ของคุณดีๆนะแล้วคู่ของคุณล่ะคะมังกรเขาคิดยังไงกับมังกรบ้างนะคะสิบไม้เท้าแล้วตามมาด้วยสามดาบไพ่พลังงานหลักของคุณเลยนะมังกรเขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์แล้วก็เหนื่อยกับวงจรที่แบบเหมือนอาจจะมีปัญหาที่มันยังไม่จบนะคะด้วยวาจาก็ดีนะคะแล้วก็ด้วยคำพูดด้วยการทะเลาะกันอยากเอาชนะกันน่ะมองด้วยว่ามันน่าจะมาเกี่ยวกับเรื่องการอยากเอาชนะกันมากกว่านะคะ Justice <laughs> คนเดียวกันเลย Justice เมื่อกี้เห็นไหมนี่ไง นะคะหก ดาบนะก็อาจจะ move on ได้ด้วยนะ move on ในที่คือ move on จากเรื่องราวที่เคยทะเลาะกัน เอ่อ เรื่องราวที่เคยแบบพูดจาไม่ดีใส่กันอะไรเงี้ยเขาก็ยังอยากที่จะแบบเฮ้ยเลิกแล้วไม่อยากที่จะทะเลาะและชวนกันไปเที่ยวผ่อนคลายได้ด้วยนะในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่เขาอยากจะเดินทางนะไม่รู้ว่ามันจะติดโควิดหรือเปล่านะคะ อ่ะลองดูลองดูนะคะ เหมือนจะได้เดินทางนะคะ ไปเที่ยวไหนต่อไหนด้วยกันได้ด้วยนะเนี่ย แล้วเขาคิดยังไงกับชาวราศีมังกรอีกนะคะ The Chariot มาค่ะ สิบ เหรียญนะ ตามมาด้วย The Moon นะคะ ก็ยังเป็นคนที่คิดถึงมาก คิดมากกับคุณนั่นแหละ เนี่ย The Tower ทำไม มันทำไม เนี่ย Tower กับ Tower ถ้าคุณทะเลาะกันไปแรงๆแล้วนะคะ อาจจะได้ทะเลาะกันแรงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ระมัดระวังการแบบ เออทำไม่ดีต่อกันนะ ไม่ยอมกันนะคะ การแบบลงไม้ลงมือไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ คือพลังงานไพ่เนี่ยบ่งบอกหมายถึงเขาก็ยังรักคุณนะ ชาวราศีมังกรนะคะ คือบางทีปากเขาอาจจะไม่ตรงกับใจก็ได้นะคะ แสดงออกอย่างนึงพูดอีกอย่างนึงก็ได้ แต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลย กิ๊บเป็นห่วงจังเลยมังกร ทะเลาะกันครั้งนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ทะเลาะกันเพราะอะไรนะคะ ขอเจาะนิดนึงนะ มีคนจับผิดนะคะ มีคนจับผิดในความสัมพันธ์เหมือนประมาณว่าขี้เช็ค ขี้หึง ขี้หวงจนเกินไปอ่ะ มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะอึดอัด แต่เขาก็พยายามที่จะปล่อยๆแหละ แต่ว่าในเมื่อมันมากขึ้น มันมีการจับผิด มีการระแวง การหึงหวงอะไรแบบนี้มากขึ้นน่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะแบบ เอ้ย ระเบิดลงอ่ะ เออ ให้ระมัดระวังนะคะ การระเบิดอารมณ์ใส่กันนะ นิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเอาคำในเดือนนี้กันเลย เอาคำในเดือนนี้นะคะ สองไม้เท้า แล้วตามมาด้วย สองดาบ The Moon เมื่อกี้ก็มา The Moon King ถือถ้วยนะคะ แปดเหรียญนะ เก้าดา อ่า เก้าไม้เท้า The Hermit นะคะ แล้วตามมาด้วย เก้าดาบ เออ ไม่ค่อยต่างกันเลยนะจ๊ะ ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่ไม่อยากพูดไม่อยากคุยละ ถ้าระเบิดกันไปแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างคิดทบทวนนะคะ ในมุมของตัวเองแล้วกัน แต่ก็ยังไม่มีใครปล่อยกันไปนะ ยังคงเป็นความรู้สึกที่ยังอยากที่จะมีกันอยู่ ไม่ได้อยากทะเลาะกันแบบนี้หรอก แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่เข้าใจกันสักที แล้วก็ต่างฝ่ายต่างที่แบบไม่ได้พูดด้วยเหตุผลใช้อารมณ์กันส่วนใหญ่นะคะ เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ แล้วก็เกิดปัญหาคาราคาราคาราคาซังแบบนี้เกิดขึ้นนะ กิ๊บไม่ได้มองถึงลูปปัญหารักสามเศร้าเท่าที่ควรนะคะ แต่ถ้าบางกรณีมีรักสามเศร้าเข้ามานะ เป็นตัวแปรสำคัญเลยแหละ ที่ทำให้พวกคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบทะเลาะกันแบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะเนี่ย เพราะมันเป็นพลังงานรักสามเศร้าได้ด้วยนะ บางคู่บางท่านเท่านั้น โอเค เป็นห่วงนะคะ ชาวราศีมังกร ใช้สติดีๆ เดี๋ยว Tower ขึ้นมาสองรอบเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการระเบิดอารมณ์ใส่กันนะคะนะเดี๋ยวเรามาดู Moonology นะคะ Moonology บอกอะไรนะคะ Prosperity lies ahead นะคะ บ่งบอกหมายถึง สิ่งต่างๆนะคะ ก็รอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วจริงๆแล้ว prosperity เนี่ยบ่งบอกหมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองเนาะเออความสำเร็จอะไรแบบนี้ก็ได้สิ่งดีๆนะคะความหมายของไพ่ก็บ่งบอกหมายถึงอาจจะรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วก็ได้ถ้าคุณลดทิฐินะคะคุณเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้นะคะความสัมพันธ์ทุกๆอย่างมันก็จะราบรื่นนั่นเอง ปะจบสำหรับคนมีคู่นะชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่อนข้างที่จะ รุนแรงกันน่าดูเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะคนโสดคนโสดของชาวราศีมังกรเป็นยังไงกันบ้างนะคะเจ็ดไม้เท้ายุ่งนะคะทำตัวยุ่งเข้าไว้นะเออรู้สึกเหมือนคุณไม่ค่อยเปิดใจรับพลังงานหรือรับใครเข้ามาเลยนะคะในช่วงนี้นะ อ่ะคนโสดมีคนที่จะเข้ามาหาคุณดูแลใจคุณบ้างไหมสามถ้วยงานรื่นเริงงานสังสรรค์นะคะหนึ่งไม้เท้านะ The Fool คุณอาจจะเจอเด็กหรือเปล่าแล้วก็ The Hierophant นะคะคุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภได้ด้วยนะคะอ่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยสดใสนะดีเลยนะคะเข้ามาคนคนนี้เขาอาจจะทำตัวเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยเหนื่อยๆหน่อยแต่ว่า ก็ยังสามารถพัฒนาได้เนาะเหมือนเหมือนตัวคุณดุกดิกดุกดิกหรือเปล่านะคะราศีมังกรนะคุณต้องเจอคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออใจดีใจเย็นนะคะข่มไว้นิดนึงก็แล้วกันเนาะ แล้วกิฟจะบอกว่า คุณน่ะอาจจะได้เจอเพื่อนร่วมงานแล้วก็มุมมองนะคะของเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ก็ได้ที่คุณจะได้เจอเนาะอาจจะแบบทำให้คุณเห็นว่าเฮ้ยมันมันแตกต่างมันมันแตกต่างจากที่คุณแบบรู้สึกอะเหมือนแบบที่ทำงานอีกแบบนึงที่งานเลี้ยงหรืองานรื่นเริงอะไรแบบเนี้ยเออมันก็อีกแบบนึงไงมันเลยทำให้คุณน่ะรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยคนคนนี้มีเสน่ห์จังเลยนะอายุอานามก็น่าสนใจอยู่นะไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรแบบนี้กันมากเลยนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าคนคนนี้จะเป็นยังไงอีกนะ เด็กถือเหรียญเด็กถือถ้วยอายุน้อยกว่าคุณด้วยหรือบางทีได้ได้เจอคนอายุน้อยๆแต่ทำตัวเหมือนแบบผู้ใหญ่มากๆมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆเลยนะวิดีดีมีโอกาสได้คอมมิตมีโอกาสได้คบกันนะจ๊ะ ชาวราศีมังกรนะคะเตรียมแบบ ตัดริบบิ้นรอเลยนะคะ Moonology บอกอะไรนะคะ The energy is gaining momentum นะคะก็คือปล่อยพลังงานทุกๆอย่างนะคะไปตามแรงโน้มถ่วงไม่ต้องฝืนธรรมชาติอะไรทั้งนั้นนะคนจะใช่คือใช่นะถ้าเราโมแต่เลือกเยอะเลือกมากทำตัวเข้าถึงยากนะคะบางทีนะโชคชะตาหรือพลังงานนะคะจากจักรวาลนะอาจจะเหวี่ยงคนที่แบบใช่มาหาเราแล้วคุณก็ผลักออกไปมันทำให้เจอกันช้าขึ้นมันทำให้กลายเป็นวนลูปของเวลาที่แบบไม่ควรที่จะเสียไปนะคุณควรได้เจอคนดีๆคุณควรได้เจอคนที่แบบรักคุณด้วยใจจริงนะคะชาวราศีมังกรและลัคนามังกรฝากไว้เท่านี้นะไว้เจอกันใหม่เดือนหน้าเดือนพฤษภาคมนะคะขอให้ทุกคนโชคดีและปลอดภัยจากความรักนะคะมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ